การประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในการเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ผู้ขอรับการประเมิน นางมณีรัตน์สุพิมพ์ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบ จังหวัดขอนแก่น ประวัติส่วนตัว เกิดเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต จากสถาบันราชภัฏเลย วิชาเอกคณิตศาสตร์ วิชาโทการวัดผลการศึกษา บรรจุเข้ารับราชการ ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบ จังหวัดขอนแก่น อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ปฏิบัติการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ ปัจจุบันอายุราชการ ยี่สิบสอง ปี การพัฒนาตนเองและการพัฒนาวิชาชีพตลอด ห้า ปี ได้เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเอง รวมทั้งสิ้น หกร้อยเก้าสิบสอง ชั่วโมง มีการอบรมศึกษาดูงาน พัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ ผลการปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมิน ขอเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนการสอน ได้ร่วมกันเป็นคณะทำงาน จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบ จังหวัดขอนแก่น ปรับปรุงประยุกต์หลักสูตรรายวิชาคณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ การวิเคราะห์หลักสูตร ตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด นำไปออกแบบการเรียนรู้ จัดทำแผนการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับความสามารถของนักเรียน ศึกษานักเรียนเป็นรายบุคคล ประเมินผลหน่วยการเรียนรู้ และนำผลการประเมินมาปรับปรุงให้มีคุณภาพสูงขึ้น เป็นแบบอย่างที่ดีในการออกแบบการเรียนรู้ เป็นครูพี่เลี้ยงที่ปรึกษาให้กับคุณครูใหม่ที่โรงเรียน มีการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ นำองค์ความรู้ใหม่เพื่อพัฒนาแก้ปัญหา พัฒนาผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนผ่านเกณฑ์ตามที่สถานศึกษากำหนด ด้านที่สอง ด้านบริหารจัดการชั้นเรียน มีการจัดสภาพแวดล้อมบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนมีความปลอดภัยและมีความสุข และมีการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการทักษะชีวิตและทักษะการทำงาน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีค่านิยมที่ดีงาม ปลูกฝังประชาธิปไตย ให้มีความรักชาติศาสน์กษัตริย์ ในการปกครอง แบบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ให้เป็นคนดีและอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข นอกจากนั้นยังมีการเสริมแรงให้ผู้เรียนมีความมั่นใจในการพัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพ และเป็นแบบอย่างที่ดีในการบริหารจัดการชั้นเรียน ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลต่างๆมากมาย ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการจัดทำแผนพัฒนาตนเอง ที่สอดคล้องกับสภาพการปฏิบัติงาน ความต้องการความจำเป็นตามแผนกลยุทธ์ของโรงเรียน พัฒนาตนเองตามแผนอย่างสม่ำเสมอ นำนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนมาใช้ สร้างองค์ความรู้ใหม่ที่เกิดจากการพัฒนาตนเองจนเป็นแบบอย่างที่ดี ส่งผลให้ได้รับรางวัล ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการต่อสมการคณิตศาสตร์ เอ แมท จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบห้า ครูผู้ฝึกสอน กิจกรรมโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทบูรณาการ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต ยี่สิบห้า ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน เป็นครูผู้ฝึกสอน รางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษาพละศึกษา ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติรางวัลดีเด่น ประเภทครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ จากครุสภาจังหวัดขอนแก่น ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นครูดีศรีราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบ จังหวัดขอนแก่น เนื่องในวันครูครั้งที่ หกสิบสี่ จากสำนักงานบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลหนึ่งแสนครูดี จากครุสภา จากผลการปฏิบัติงานดังกล่าว ได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน โรงเรียนรางวัลพระราชทาน โรงเรียนสถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ ในเรื่องของสถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนตามคำสอนพ่อ จากการปฏิบัติงานที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเทเสียสละ อุทิศเวลาให้กับทางราชการ ทำให้ได้มีเวลาดูแลลูกในเรือนนอน ส่งผลให้นักเรียนมีความอบอุ่น รักแม่ครูเสมือนแม่แท้ๆ ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการดอกเตอร์อภิชาธีรพันธ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบ ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนทุกท่าน คณะครูที่ให้กำลังใจในการประเมินครั้งนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่เสียสละ เวลาออกมารับการประเมิน เพื่อขอเลื่อนเป็นวิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ